ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนชาว Disqus นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ทำ BB Code นะครับ ในรูปแบบต่างๆ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกจะแนะนำวิธีการทำ BB Code Instagram การนำเอาวิดีโอของ Instagram มาโพสต์ในเว็บ Disqus ของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่จัดการระบบนะครับเข้าไปที่หน้า Admin CP ไปที่รูปแบบ จัดการเครื่องมือโพสต์นะครับโค้ด Disqus นะครับ แท็กอันนี้เราก็ใส่รูป อันนี้ก็เป็น Instagram BB Instagram แล้วก็แท็กก็ใช้ Instagram นะครับ จากนั้นก็ตกลง โอเค แล้วก็มาทำการ คลิกที่รายละเอียด อ๋อไม่ใส่อันดับก่อนเดี๋ยวเป็นต่อ25ต่ออันดับ25นะครับ เรียงลำดับไปนี่ก็รูปไอคอน คลิกที่รายละเอียดนะก็เติมทำการเติมรายละเอียด อันนี้ก็แท็กก็ Instagram แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอา แบบฟอร์มที่ผม ทำไปเรียบร้อยแล้ว โค้ด Instagram ก็เอาโค้ดนี้เลยนะครับ กรอกเข้าไป นะครับ ตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นแท็ก โค้ดรูปแบบโค้ดก็จะเป็นลักษณะนี้ เราดูตรงนี้จะเห็นมีเลขหนึ่งนี่คือตัวโค้ด ข้อมูลตรงนี้ เสร็จแล้วก็รายละเอียดก็จะเป็น Instagram ก็จะเป็นเอาโค้ด ID มาก็คือเอา โค้ด ID รูปแบบก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ คือใส่โค้ด ID คำแนะนำก็คือ เอาโค้ดวิดีโอ ของ Instagram โค้ด ID ก็คือตัวนี้ครับโค้ด ID ก็คือโค้ด ตัวนี้ โค้ด ID เราเอาโค้ดตัวนี้ ในเวลาไปใส่ ในหน้าเว็บจากนั้นก็กำหนดสิทธิ์ ให้ใครบ้าง ที่สามารถใช้ แล้วก็ คลิก ตกลงจำนวนนี้ก็ใส่กำหนดเป็น1นะครับจำนวนช่อง การแสดงกำหนดเป็น1แล้วก็คลิกตกลง จากนั้นก็ไปลองทดสอบ เดี๋ยวจะลองทดสอบ BB Code ตั้งกระทู้ ทดสอบ BB Code Instagram Instagram GRAM อันนี้ เราก็โค้ดตัวนี้ โค้ดรหัสของท้ายวิดีโอ เอาไม่เปิดใช้งานที ต้องคลิกนี่ลืมไปทีครับ ต้องคลิกเปิดใช้งานก่อนจึงจะตั้งกระทู้โอเค รีเซ็ตใหม่ที รูปไอคอนมาแล้ว คลิกวางโค้ด ก็ตั้งกระทู้เลย C G H G ตั้งกระทู้ใหม่ โอเคครับ กำลังอ่าน มาแล้วครับ นี่ครับ Instagram จะให้ดูลิงก์ก่อนนะครับอันนั้นเราไม่ได้สมัคร เป็นสมาชิก เวลาเล่นวิดีโอลักษณะเป็นอย่างนี้ ก็คือลิงก์วิดีโอจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ก๊อปเฉพาะส่วนตรงนี้ ครับ ขั้นตอนก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วครับไม่มีอะไรมาก ทีนี้ส่วน BB Code อันอื่นๆนี่ก็ ทำขั้นตอนก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือมาเพิ่มใหม่ ใส่ชื่อแท็ก ลำดับที่ แล้วก็รูปไอคอน เสร็จแล้วก็ไป เติมรายละเอียดนะครับ โค้ด ตัวอย่างโค้ดลักษณะรูปแบบของโค้ด แล้วก็รายละเอียด ใส่คำแนะนำใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ จำนวนที่ต้องการก็กำหนดให้เป็น1ทีนี้เรากำหนดไม่เป็น1ได้1ถึง3แล้วก็ จำกัดสิทธิ์ว่าใครบ้างสามารถใช้ได้ แล้วก็คลิกตกลงก็จะมีเท่านี้ครับ ตัวอื่นๆก็ วิธีการทำก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่า โค้ดที่เรามาใส่นี่บางที ในอนาคตข้างหน้านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือโค้ดเก่าอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ ซึ่งก็ต้องไปหาโค้ดใหม่มา ครับธรรมะสวัสดีครับ ขอมีความสุขกับการใช้ Disqus นะครับ